เดี๋ยวจะได้พี่ก็จะได้ฟังกันแบบว่าเออติดหูไง อ่ะเดี๋ยวทิ้งท้ายผลงานเพลงนี้แล้วกับพวกเราทีมงานนนท์อารันและอินทนนท์แดนนะครับไป ฮะ อ่ะเชื่อเดี๋ยวน้องลองเต้นดู อ่ะทิ้งท้ายผลงานเพลงนี้ครับห่าวดงดงอีกหนึ่งรอบนะฮัทฮัทจ้ะฮัท เอ้ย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  จ้ะเฮ้ย จ้ะ มองมองหาคนหน้าตาดีมีเธอมีให้เข้ามาใกล้ๆกล้าไม่กล้าถ้าหากว่ามีไฟเข้ามาว่าใจอยากให้ใกล้จุงเบยจะเฮ้ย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  โสดไม่จะขอถามตรงๆอ่ะงงไม่งงก็ตอบตรงมาเลยถ้ายังโสดอยากจะขอลงเอยขอกันเลยก็ให้มันเด้งเด้งเด้งอ่ะขอดงดงหน่อยเร็ว เฮ้ยเฮ้ย ห่าวดงดงแล้วก็ห่าวดงดงอ่ะห่าวดงดงแล้วก็ห่าวดงดงอ่ะก็ใส่กระโปรงอ่ะเด้ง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 ก็ชึบชึบชึบเด้งไปตามเสียงเพลงดนตรีบรรเลงเอวก็ดีดดึงดึงเฮ้ดีดดึงดึงอะดีดดึงดึงดึง แซ่บพนอท่าทางเราใจถึงไม่แพ้ใครในท่าโลก เด้งเด้งเด้งจนหน้าโตตะลึงอดีตดึงดึงละห่าวดงดงดงอ่ะห่าวดงดงละก็ห่าวดงดง จ้า เฮ้ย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  ฝากคนนี้นะครับนนท์อารันนะห่าวดงดงนะครับติดตามได้ทางช่อง YouTube น้ำจิ้มเอ็มแกรมมี่นะครับ จ้าเฮ้เฮ้ ห่าวดงดงแล้วก็ห่าวดงดงอ่ะห่าวดงดงแล้วก็ห่าวดงดงก็ใส่กระโปรงอ่ะเด้ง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 ก็ชึบชึบชึบเด้งไปตามเสียงเพลงดนตรีบรรเลงเอวก็ดีดดึงดึงเฮ้ดีดดึงดึงอดีตดึงดึงดึง แต่พนอท่าทางเราใจอ่ะจะไม่แพ้ใครในท่าโลก เด้งเด้งเด้งจนหน้าโตตะลึงอดีตดึงดึงละห่าวดงดงดงอ่ะห่าวดงดงแล้วก็ห่าวดงดง มาไปห่าวดงดงแล้วก็ห่าวดงดงห่าวดงดงแล้วก็ห่าวดงดงถ้าใส่กระโปรงอ่ะเด้ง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 ก็ชึบชึบชึบเด้งไปตามเสียงเพลงดนตรีบรรเลงเอวก็ดีดดึงดึงเฮ้ดีดดึงดึงอะดึงดึงดึง ไปไหนก็เจอห่าวดงดงแล้วก็ห่าวดงดงห่าวดงดงแล้วก็ห่าวดง ดง เฮ้ยเฮ้ยเจ้า ว้าว เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย จ้าเอ้ยเอ้ย จ้า เฮ้ ขอบคุณครับขอบคุณสำหรับเสียงปรบมือแล้วครับอย่าเพิ่งลง เออยืนอยู่ก่อนจะรีบลงไปไหนลงพร้อมกันสิ <laughs> ครับผมก็ขอขอบคุณนะครับทุกท่านนะครับที่มาเป็นกำลังใจนะครับให้กับพวกเรานะครับทีมงานนนท์อารันโชว์และอินทนนท์แดนโชว์นะครับผมขอบคุณผู้ประกอบการทุกร้านค้านะครับผมขอบคุณทุกท่านขอบคุณพี่แหม่มนะครับแล้วก็คุณแม่จันยาร้อยแปดโชว์นะครับผมที่ให้โอกาสครับได้มาทำการแสดงนะครับที่ อิมพีเรียลเวิลด์สำโรงที่นี่นะครับผม ผิดพลาดประการใดวาจาใดไม่สุภาพอากับกริยาใดไม่สุภาพก็ขอกราบประทานอภัยไว้ณที่นี้ด้วยและกันนะครับผมโอกาสหน้าคงจะมีโอกาสมารับใช้แล้วก็มามอบความสนุกสนานให้กับทุกท่านนะครับที่อยู่ณที่นี้ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับนนท์อารันและทีมงานนะครับขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ